ตบมือข้างซ้ายซ้ายซ้ายตบมือข้างขวาขวาขวา เรามาสนุกเฮฮาเรามาสนุกเฮฮาตบมือข้างซ้ายตบมือข้างขวาเฮ้เฮ้ตบมือข้างซ้ายตบมือข้างขวาเฮ้เฮ้ตบมือข้างซ้ายซ้ายซ้ายตบมือข้างขวาขวาขวา เรามาสนุกเฮฮาเรามาสนุกเฮฮาตบมือข้างซ้ายตบมือข้างขวาเฮ้เฮ้ตบมือข้างซ้ายตบมือข้างขวาเฮ้เฮ้
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หนึ่งเอียงคอเราไปทางด้านซ้ายค้างไว้ก่อน4 วินาทีแล้วสลับด้านขวา1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่สองกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สองชูมือขึ้นจับมือให้ชิดกันแล้วก็เอนตัวไปทางซ้ายสลับขวา1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่สามกันเลย2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่สี่กันเลย1 2 3 4 5เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่ห้านำมือเราจับไปบนหัวเขาไม่หมุนเข่าแต่ย่อขึ้นลงทำให้ครบ8 ครั้ง